สนับสนุนโดย เบเนพลัส บาย เบเนฟิต โปรตีน โปรตีนดีๆจากพืช ผสมไฟเบอร์คูณสอง เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงบ่าย ที่ห้องประชุมราชบุรีดิเรกฤทธิ์ ชั้น สาม อาคารศาลยุติธรรม นางชนากานต์ธีรเวชพลกุล ประธานศาลฎีกา เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการตุลาการศาลยุติธรรม ที่ประชุมได้มีการพิจารณาและมีมติเห็นชอบ เห็นชอบบัญชีโยกย้ายแต่งตั้งข้าราชการตุลาการในวาระพิเศษชั้น สี่ สับเปลี่ยนตำแหน่ง แก้ไขจำนวน สาม ตำแหน่ง เลื่อนชั้น สาม เป็นชั้น สี่ และแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง หนึ่ง ตำแหน่ง ชั้น สี่ สับเปลี่ยนตำแหน่ง บัญชีวาระพิเศษ สาม ตำแหน่ง เลื่อนชั้น สาม เป็น สี่ และแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง สอง ตำแหน่ง นอกจากนี้ที่ประชุมกต.ยังมีการพิจารณารายงานผลการสอบสวนข้าราชการตุลาการจำนวนหนึ่งราย กรณีไม่อุทิศเวลาของตนให้แก่ราชการ ละทิ้งหรือทอดทิ้งหน้าที่ราชการ กระทำการอื่นใด ซึ่งความประพฤติหรือการกระทำดังกล่าวอาจทำให้เสียเกียรติศักดิ์แห่งตำแหน่งหน้าที่ราชการ ไม่อุตสาหะและอำนวยความสะดวกในหน้าที่ราชการ ไม่ถือและปฏิบัติตามระเบียบแบบแผน และประเพณีปฏิบัติของทางราชการและจริยธรรมของข้าราชการตุลาการตามที่กต.กำหนด และไม่ยึดถือจริยธรรมและประเพณีอันดีของตุลาการ ทั้งไม่วางตนให้เป็นที่เชื่อถือศรัทธาของบุคคลทั่วไปตามมาตรา ห้าสิบแปด หกสิบ วรรคสอง หกสิบสอง มาตรา หกสิบสี่ แห่งพรบระเบียบข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ประกอบประมวลจริยธรรมของข้าราชการตุลาการข้อ สามสิบห้า เป็นความผิดวินัยร้ายแรง เห็นควรลงโทษให้ออกจากราชการ ที่ประชุมเห็นชอบเสนอแต่งตั้งให้นายธีรชัยเจริญวงศ์เลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมเป็นกรรมการธุรกรรมตามพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่ประชุมยังพิจารณารายงานผลการสอบสวนข้อเท็จจริงข้าราชการตุลาการกรณีให้คำปรึกษาคดีความที่อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลซึ่งพฤติการเกินเลยไปกว่าการให้คำปรึกษาคดีความโดยทั่วไปและเกินความเหมาะสมที่ข้าราชการตุลาการควรพึงกระทำได้ทั้งไปร่วมนั่งพิจารณาคดีโดยไกล่เกลี่ยคู่ความอันอาจทำให้คู่ความอีกฝ่ายสงสัยในความเป็นกลางอันเป็นการไม่ถือและปฏิบัติตามระเบียบแบบแผนและประเพณีปฏิบัติของทางราชการและจริยธรรมของข้าราชการตุลาการตามที่กต.กำหนดตามพรบระเบียบข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มาตรา หกสิบสอง และประมวลจริยธรรมข้าราชการตุลาการข้อ สามสิบเอ็ด วรรคสอง เป็นความผิดวินัยไม่ร้ายแรงเห็นควรลงโทษภาคทัณฑ์ ที่ประชุมกต.ยังพิจารณารายงานผลการสอบสวนข้อเท็จจริงเพิ่มเติมมีมติเห็นว่าการกระทำของผู้ถูกกล่าวหาจำนวนสองรายมีมูลเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรงให้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยอย่างร้ายแรงกรณีที่มีการพิจารณาลงโทษวินัยให้ออกผู้พิพากษาในต่างจังหวัดเป็นกรณีที่ละทิ้งเวรไปเที่ยวมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม ส่วนผู้พิพากษาที่มีการให้คำปรึกษาคดีเกินเลยที่ให้ลงโทษภาคทัณฑ์เป็นอดีตผู้บริหารศาลระดับอธิบดีผู้พิพากษาซึ่งปัจจุบันเป็นผู้พิพากษาอาวุโสในภาคสองในส่วนที่ประชุมกต.มีมติเห็นว่าการกระทำของผู้พิพากษาจำนวนสองรายมีมูลความผิดวินัยร้ายแรงเมื่อสมัยเกิดมูลเหตุเป็นผู้พิพากษาระดับอธิบดีผู้พิพากษาและระดับรองอธิบดีผู้พิพากษาในศาลขนาดใหญ่ในกรุงเทพโดยถูกร้องเรียนเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่เอื้อประโยชน์ให้คู่ความ ในคดีฟ้องครอบครัวนักธุรกิจตระกูลดังฟ้องร้องกันเองในครอบครัวจนมีคดีแตกออกไปหลายสิบคดีซึ่งขั้นตอนต่อไปประธานศาลฎีกาจะตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงต่อไปพร้อมนัดประชุมกต.ครั้งต่อไปวันที่สามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด